ประวัติหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง เป็นพระเกจิดัง เจ้าตำรับพระราหูอมจันทร์ เครื่องรางที่ทำให้คุณในด้านของความโชคลาภ การพ้นจากเคราะห์ต่างๆ เอ่ยถึงหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง ทุกคนก็จะนึกถึงราหูอมจันทร์และวัวธนู หลวงพ่อน้อยคันธโชโต เป็นพระเกจิดัง เจ้าตำรับของราหูอมจันทร์ เครื่องรางที่ทำให้คุณในด้านของโชคลาภ การพ้นเคราะห์ต่างๆ และเสริมดวงชะตา ต้องยกให้กับพระราหูอมจันทร์ เนื้อกะลาตาเดียวแกะของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง ตำบลห้วยตะโก อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อน้อยเป็นพระเกจิอาจารย์เชื้อสายลาว มีวิทยาคมแก่กล้ารูปหนึ่ง ประวัติหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองจังหวัดนครปฐม อัตโนประวัติ มีนามเดิมว่าน้อยนาวรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2435 ตรงกับวันแรม 13 ค่ำ ปีมะโรง ที่บ้านตำบลศรีษะทอง โยมบิดามารดา ชื่อนายมาและนางมีนาวารัตน์ หลวงพ่อน้อยมีพี่น้องทั้งหมด 5 คน เป็นบุตรคนสุดท้อง โยมบิดาของหลวงพ่อน้อย เป็นหมอรักษาโรคแบบแผนโบราณ และเป็นหมอไสยศาสตร์ที่เก่งกล้าอาคมมาก ชาวบ้านเรียกกันว่าพ่อหมอ อยู่ยงคงกระพัน ขนาดเอามีดคมสับเนื้อหนังตัวเองก็ยังได้สบาย ไม่ระคายเคืองผิวหนัง เป็นที่เลื่อมใสของชาวลาวโดยทั่วไป ในสมัยที่หลวงพ่อน้อยยังอยู่ในเพศฆราวาส กล่าวกันว่าท่านเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งเป็นอันมาก ช่วยโยมมารดาทำนาปลูกผักอยู่เป็นประจำ ครั้นว่างจากงานก็ศึกษาอักขระเลขยันต์อาคมไสยศาสตร์ ตลอดจนตำรับตำรายาจากโยมบิดาของท่าน เมื่อครั้งที่หลวงพ่อน้อยท่านอายุได้ 21 ปี เป็นนิมิตหมายที่ดีในวันพฤหัสบดีขึ้น 12 ค่ำ ปีฉลู ตรงกับวันที่ 14 เมษายน ปีพุทธศักราช 2456 ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ในบวรพุทธศาสนาด้วยความศรัทธาอันแน่วแน่ที่มีอยู่เป็นนิสัย โดยมีพระอธิการยิ้ว เจ้าอาวาสวัดแค เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการเกิด วัดงิ้วราย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระภิกษุมน วัดกลางคูเวียง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า คันทโชโต หลวงพ่อน้อยได้จำพรรษาอยู่ที่วัดแคอยู่ระยะหนึ่ง หลวงพ่อน้อยจึงได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดศรีษะทองในระยะนั้น หลวงพ่อลีเป็นเจ้าอาวาส ท่านก็ได้ศึกษาวิชาต่างๆที่ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อไตรเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสะทอง เช่น วิชาการช่างบัวธนูและราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยเป็นต้น เมื่อหลวงพ่อน้อยได้มีพรรษาที่สูงขึ้น พอดีกับพระอธิการช้อยซึ่งเป็นเจ้าอาวาสได้ลาสิกขาออกไป บรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา จึงได้นิมนต์หลวงพ่อน้อยขึ้นเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ปฏิบัติตนตามสมควร ให้สมกับเจตนาของญาติโยม และพัฒนาวัดจนมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากต่อมา และต่อมานะครับท่านก็ได้รับตำแหน่งเจ้าคณะตำบล ปกครองวัดในเขตตำบลของท่านเป็นตำแหน่งสุดท้าย หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองท่านได้สร้างพระเครื่อง และเครื่องรางของขลังไว้หลายชนิด แต่ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากคือพระราหูอมจันทร์ และพระโคสุราบหรือวัวธนู โดยเฉพาะพระราหูอมจันทร์ซึ่งถูกจัดอันดับ ให้เป็นหนึ่งในเบญจเครื่องราง และให้การยอมรับมาช้านาน พระราหูอมจันทร์ของวัดศรีสะทอง มีลักษณะวิธีการ สืบมาจากหลวงพ่อไตร แต่ได้มีการสร้างมากที่สุดในสมัยของหลวงพ่อน้อย เป็นการสร้างตามลำดับ ตามตำราใบลานอักขระขอมของลาวที่นำมาจากประเทศลาวโดยตรง ความเป็นมาของราหูอมจันทร์ ตามตำนานทางไสยศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า พระราหูเป็นยักษ์ดุร้ายน่ากลัว ผิวดำเงาวาวเหมือนนิล มีหางเป็นนาคราช และมีพญาครุฑเป็นพาหะรับใช้ สถิตพำนักอยู่ในอากาศแวดล้อมด้วยมวลสีดำ แต่เหตุที่ทำให้พระราหู มีเพียงครึ่งเดียวนั้นเนื่องจากพระราหู ต้องจักรของพระนารายณ์ตัดขาด เพราะว่าราหูแอบดื่มน้ำอมฤต ในขณะที่พระราหูดื่มน้ำอมฤตอยู่นั้น พระอาทิตย์และพระจันทร์ได้มาเห็นเข้านำความไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์ทรงกริ้วเป็นเหตุให้ขว้างจักรออกไปต้องกายของราหูขาดครึ่ง แต่พระราหูไม่ตาย จึงได้ดื่มน้ำอมฤตเข้าไป พระราหูจึงมีความแค้นต่อพระอาทิตย์และพระจันทร์ ที่คอยเสนอหน้าไปฟ้องพระนารายณ์ จึงคอยเฝ้าจับพระอาทิตย์ และพระจันทร์กินอยู่เสมอมา เครื่องรางของขลังหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนี้ มีการสร้างพระราหูสูตรตามตำราของเราโบราณ ใช้เพียงกะลาตาเดียวมาแกะเป็นรูปพระราหูอมจันทร์เพียงอย่างเดียว หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองเป็นพระเกจิเจ้าตำรับราหูอมจันทร์ ที่ใครๆหลายคนต้องการ ประวัติกะลา พระราหูอมจันทร์กะลาตาเดียว พระราหูอมจันทร์กะลาตาเดียวของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง พุทธคุณราหูอมจันทร์กะลาตาเดียวเชื่อกันว่า ช่วยป้องกันภัยต่างๆเมื่อยามดวงชะตาตก กะลาพระราหูหลวงพ่อน้อยของวัดศรีสะทองนี้ จะแก้ช่วยพยุงให้ดวงชะตาดีขึ้น วัดศรีษะทองตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยตะโก อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม สร้างจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวลาวที่อพยพมาจากเวียงจันทร์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ขณะที่มีการขุดดินสำหรับการสร้างวัด ได้พบเศียรพระทองจมอยู่ใต้ดิน จึงถือเป็นนิมิตที่ดี เลยตั้งชื่อวัดนี้ว่า วัดหัวทอง แต่นั้นมาเจ้าอาวาสองค์แรกคือหลวงพ่อไตร เป็นชาวลาวที่มาจากเวียงจันทร์ จากวัดเล็กๆ กลายมาเป็นวัดใหญ่ จนมาถึงสมัยของหลวงพ่อน้อยคันธโชโต นามสกุลเดิมก็คือนาวารัตน์ ซึ่งได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่วัดและหมู่บ้าน ขณะเดียวกันท่านก็นำพระเกจิเจ้าตำรับราหูอมจันทร์ เครื่องรางที่ให้คุณในด้านโชคลาภ การพ้นจากเคราะห์ต่างๆ และเสริมดวงชะตา ชาวตำบลศรีสะทองได้แก่พระราหูจากกะลาตาเดียวมาตั้งแต่ครั้งอพยพแล้ว เมื่อชาวบ้านสร้างวัดสำเร็จ ชาวบ้านทั้งหมดจึงพร้อมใจกันนิมนต์หลวงพ่อไตร ซึ่งเป็นชาวลาวที่อพยพมาด้วยกัน ขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาส ปกครองวัดเป็นรูปแรก ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคม และการทำเครื่องรางของขลังได้แก่กล้ามาก โดยเฉพาะการสร้างราหูอมจันทร์ แกะจากกะลามะพร้าวที่มีตาเดียว พระราหูอมจันทร์กะลาตาเดียว กรรมวิธีการแกะเป็นตำราที่นำมาจากเวียงจันทร์สมัยอพยพ จุดมุ่งหมายเพื่อให้ชาวบ้านได้บูชา หรืออารัธนาพกติดตัวตามความเชื่อทางศาสนาและไสยศาสตร์ คาถาบูชาพระราหู การแกะราหูจากกะลามะพร้าวเป็นจุดเริ่มต้นของงานศิลปะพื้นบ้าน เป็นการฝึกฝนการแกะกันในหมู่บ้าน พระราหูอมจันทร์กะลาตาเดียว มีการพัฒนารูปแบบให้สวยงาม สุดแล้วแต่ความสามารถของช่างแต่ละคน จะออกแบบลวดลาย และแกะจึงไม่มีใครที่เป็นรูปแบบมาตรฐาน ต่อมาศิลปวิชาการแกะกะลามะพร้าว ได้สืบทอดต่อเนื่องกัน โดยเฉพาะในเจ้าอาวาสวัดศรีสะทอง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือมนต์พิธีต่างๆ อันดับเจ้าอาวาสต่อเนื่องกันมา หลังจากหลวงพ่อไตวัดศรีสะทองเป็นเจ้าอาวาส คือ 1. หลวงพ่อตัน ท่านเป็นหลานของหลวงพ่อไต ได้รับการสร้างราหูอมจันทร์เช่นเดียวกัน แต่ไม่มากนัก และมีรูปแบบที่ไม่ได้มาตรฐาน 2. หลวงพ่อลี ท่านเป็นชาวลาวเช่นกัน ท่านสร้างราหูอมจันทร์เช่นกัน แต่ไม่มากนัก รูปแบบก็ไม่เป็นมาตรฐานเช่นกัน 3. หลวงพ่อทอง ท่านเป็นชาวไทย ท่านได้ทำการถ่ายทอดและครอบครู จึงไม่ได้สร้างพระราหูเช่นกัน 4. หลวงพ่อช้อย ท่านเป็นชาวลาวเช่นกัน แต่เนื่องจากไม่ได้สนใจเรื่องวิชาอาคม สมัยท่านจึงไม่มีการแกะพระราหูเลย 5. หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง ท่านก็เป็นชาวลาว ในพื้นที่ศรีษะทองเช่นกัน ส่วนวิชาอาคมนั้น ส่วนใหญ่ท่านได้รับการถ่ายทอด เรียนมาจากหลวงพ่อลี เจ้าอาวาสองค์ที่สองและโยมบิดา ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ และมีตำรับตำราคาถาอาคมในการสร้างพระราหูจากการแกะกะลา หลวงพ่อน้อยท่านเป็นคนเดียวที่มีความสนใจในทางด้านนี้ จึงศึกษาจนได้รับความรู้มาโดยตลอด จากหลวงพ่อลีและโยมบิดา เมื่อท่านได้เป็นเจ้าอาวาสวัดแล้ว ท่านก็ได้เริ่มวางรากฐาน รูปแบบและขั้นตอน ตลอดจนลวดลายการแกะพระราหูให้เป็นมาตรฐาน โดยมีการพัฒนาเป็นขั้นตอนตามตำราในใบลานต้นฉบับ การแกะกะลาพระราหูที่หลวงพ่อไตนำมาติดตัวจากประเทศลาว แต่ทางนี้ทางนั้นรูปแบบหรือลาย จะแกะเป็นลายอย่างไรก็ตาม กะลาที่นำมาแกะพระราหูนั้น จำเป็นต้องเป็นกะลามะพร้าวที่มีตาเดียวเท่านั้น อ่อนหรือแก่ไม่เป็นไร การพัฒนางานแกะให้เห็นว่าในยุคต้นๆนั้น การแกะพระราหูไม่มีรูปแบบที่เป็นมาตรฐาน มีทั้งสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม รูปกลม รูปกลีบบัวก็มี สุดแล้วแต่ช่างจะแกะกัน แต่ในยุคของหลวงพ่อน้อยก็มีบ้าง คือช่างชาวบ้านที่แกะกันเอง แล้วนำมาให้หลวงพ่อน้อยปลุกเสกให้ แต่ส่วนใหญ่กะลาแกะพระราหูของหลวงพ่อน้อยนั้น จะมีศิลปะการแกะที่เป็นมาตรฐาน พระราหูอมจันทร์กะลาตาเดียว โดยใช้ช่างแกะที่ไม่กี่กลุ่ม ซึ่งได้แก่หนึ่งแกะโดยฝีมือช่างที่เป็นพระภายในวัด แรกๆก็แกะเป็นรูปสามเหลี่ยมบ้าง สี่เหลี่ยมบ้าง หรือวงกลมบ้างเหมือนกัน ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นแบบเดียวกัน คือแกะพระราหูเป็นรูปเสมาคว่ำ 2. แกะโดยช่างฝีมือที่เป็นนักโทษ เรือนจำจังหวัดนครปฐม โดยหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นผู้คุมเรือนจำ ในสมัยนั้นผู้คุมเรือนจำเป็นช่างฝีมือแกะหลายคน ซึ่งเป็นครูคอยสอนนักโทษด้วย แล้วให้นักโทษช่วยกันลองแกะพระราหู จากกะลาตาเดียวกันดู และได้คัดอันที่สวยที่สุดมาเป็นแบบอย่าง ในครั้งนั้น การคัดได้มีลักษณะรูปแบบราหูเป็นแบบเสมาคว่ำและมีขนาดเล็กกระทัดรัด สวยงาม และเหมาะสมสำหรับพกพาติดตัวด้วย รูปแบบการแกะนี้จึงได้รับความสนใจเรื่อยมา หลวงพ่อน้อยจึงอาศัยรูปแบบนี้เป็นมาตรฐานในการแกะสืบต่อกันมา อย่างไรก็ตามในยุคของหลวงพ่อน้อย พระราหูอมจันทร์กะลาตาเดียว ถือว่ามีการสร้างพระราหูจากกะลาตาเดียวมากที่สุด หลังจากหลวงพ่อน้อยมรณภาพแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่เป็นพระและฆราวาสก็ได้มีการสร้างพระราหูเช่นกัน รูปแบบคล้ายกันบ้าง ต่างกันบ้าง เช่นอาจารย์ปิ่น ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสะทอง รูปต่อมาจากหลวงพ่อน้อย และได้รับการถ่ายทอดวิชาการปลุกเสกกะลาพระราหู จากหลวงพ่อน้อย หลังจากได้สึกออกมา อาจารย์คล้ายซึ่งเคยบวชเรียนอยู่กับหลวงพ่อน้อย แล้วภายหลังก็สึกออกมาเช่นกัน และลุงศรีก็คืออีกคนหนึ่งที่เป็นช่างแกะราหูฝีมืออาชีพ พระราหูแกะกะลามะพร้าวของวัดศรีษะทองนั้น มีหลายขนาด ทั้งเล็ก กลาง ใหญ่ แกะจากกะลาครึ่งลูก หรือแกะจากกะลาทั้งลูกก็มี กะลาพระราหูของหลวงพ่อน้อยที่แกะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ข้อสังเกตคือพระราหูอมจันทร์กะลาตาเดียว กะลาจะมีลักษณะบาง แบน แต่งตะไบ และมีน้ำหนักเบากว่ากะลาใหม่ที่มีขนาดเท่ากัน คือกะลาหลวงพ่อน้อยจะมีความแห้งสูงมาก ส่วนการทำปลอมเลียนแบบพระราหูอมจันทร์กะลาตาเดียว มีการทำกันมายาวนานหลายปี โดยช่างฝีมือดี แต่เชื่อว่าฝีมือที่ทำปลอมยังแตกต่างกันมาก กับราหูที่สร้างจากหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองอันเป็นตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ งานแกะพิมพ์ วิธีการสร้างตกแต่ง ความแห้งผาก และธรรมชาติของอายุกะลา จึงเชื่อกันว่าการทำเลียนแบบปลอมนั้นทำได้ยากยิ่ง ด้านพุทธคุณกะลาแกะราหูอมจันทร์ที่ออกมาจากสำนักวัดศรีษะทอง ไม่ว่าจะแกะออกจากช่าง หรือฝีมือพระองค์ใด พุทธคุณไม่ต่างกัน พระคาถาที่ปลุกเสกนั้นมาจากคัมภีร์ใบลานของหลวงพ่อไตองค์เดียว ผู้ได้ใช้กะลาแกะจากพระราหู เชื่อกันว่าช่วยป้องกันภัยต่างๆ เมื่อยามดวงชะตาตก กะลาพระราหูจะช่วยแก้ ช่วยพยุงให้ดวงชะตาดีขึ้น ดังเรื่องของคนชัง ให้กลับมารัก ให้กลับมาชอบ ได้ผลแน่ รวมทั้งเรื่องเมตตา โภคทรัพย์ ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพระอาจารย์ใดๆเช่นกัน สำหรับค่านิยมในพระราหูอมจันทร์กะลาตาเดียว ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง ตลาดพระเครื่อง พระราหู ถือเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่ง ที่มีผู้แสวงหาค่อนข้างมาก ราคาพระเครื่องทั่วไปอยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป อยู่ที่ตามสภาพ ขนาดลวดลาย และเอกลักษณ์ต่างๆเป็นส่วนประกอบ